ไมค์ร่วมปาร์ตี้วันเกิดของปุ๊กลุกพร้อมหน้าครอบครัว งานนี้มีเลื่อนสถานะค่ะ เป็นสาวสวยอีกหนึ่งคน ขวัญใจใครหลายๆคนเลยละค่ะสำหรับสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล เป็นมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส 2553 และเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าปุ๊กลุกนั้นกำลังถูกจับตาในเรื่องของความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มร่วมช่องอย่างไมค์ภัทรเดชสงวนความดี ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่เพิ่งจะควงกันไปเที่ยวพักผ่อนทะเลค่ะ และเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา เป็นวันเกิดของสาวปุ๊กลุก งานนี้เธอก็ได้รวมตัวกับครอบครัวและเพื่อนสนิท มีการจัดปาร์ตี้วันเกิดแบบเล็กๆ ฉลองวันเกิดอายุครบ 30 ปีบริบูรณ์ค่ะ งานนี้อินสตาแกรมของหนุ่มไมค์ก็ได้โพสต์ภาพคู่ พร้อมกับอวยพรวันเกิดปุ๊กลุกว่า ตอนนี้เรารุ่นเดียวกันแล้วนะครับ เธอเป็นคนดี เป็นคนแคร์ความรู้สึกทุกคนรอบข้าง เป็นคนตั้งใจทำทุกอย่าง บนโลกใบนี้ ตั้งใจจนสิ่งที่เธอเป็น มันเริ่มมาฝังอยู่ในเราละ บางครั้งก็ถามตัวเองเหมือนกันว่า ฉันเป็นคนจริงจังแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไร แต่ก็ขอบคุณมากนะ ขอบคุณสำหรับทุกความหวังดี ขอบคุณที่เป็นที่ปรึกษาในหลาย ๆ เรื่องในยามลำบาก ช่วงนี้ก็มีอีกเรื่องที่จะปรึกษา มีตังค์ให้ยืมไหมขำๆนะ วันเกิดปีนี้ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้เป็นปีที่ดีทั้งในเรื่องครอบครัว งานในวงการ ธุรกิจที่ทำ เพื่อนฝูง และความรักนะครับ พระเจ้าเสริมกำลัง พระเจ้าอวยพร สุขสันต์วันเกิดครับ ทางทีมงานก็ต้องขออวยพรให้เธอนั้นมีความสุขมากๆค่ะ